เาเริ่มแล้วเอาละครับวันนี้สีกอกชีจะไปแกงสีกอกชีเบอร์เบอร์อะไรวะเบอร์หกกันไปไปกันอ,อ้า,า,าวพวกแม่ไม่ดนไม่ดนน่ไม่เป็นห่ม

<laughs> Đây gì nó làm mึง luôn cục mày bảo mày tỉnh. này đâu mึง tí xì đó đâu.